เริ่มต้นด้วย แป้ง
แป้งข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียว
ร่อนด้วยนิดนึง
ร่อน ร่อนด้วยนะคะ
ร่อนแป้งนิดนึง
เหนียวแล้วไหม
มันเย็นก็จะเหนียว
หนึ่งกิโล หนึ่งถุงนี่หนึ่งกิโลนะคะ
จ้า
ต้องเอา ให้มันเล็กลงกว่านี้อีกเบอร์สองมันจะได้เท่ากัน
ใช่
มันเหนียวเลยใช่ไหม
เพื่อที่มันจะได้ไม่มีเศษฝุ่น
มันเข้ากันกับถั่วถั่ว
ความชัวร์
พอดีเหมือนกันเนาะ
ความละเอียด
อร่อยแล้วเหนียวเลย
แล้วก็ นี่คือแป้ง
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกิโล
ครึ่ง
ครึ่งกิโล
เมียน
<laughs> โซ่มัด โซ่มัดเจ้าค่ะ
แป้งขึ้นหัวขึ้นหางหมดตีกัน นี่คือกันมันสิยุ่งสิบ่ได้มา
เสร็จแล้วก็ใส่มันหนึ่งกิโล
อืมกินเลยเลยเนาะ
สัดส่วนเท่ากัน
จ้า
แป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโล ข้าวเจ้าครึ่งกิโล
อะไรอยู่ข้างล่าง
มันหนึ่งกิโลค่ะ
กดกลาง ดีนะน้ำนะคะเนี่ย
หืม
แล้วก็น้ำตาลหกขีดนะคะ เกลือสองช้อน
ค่ะ จ้า ชา
ค่ะ
ช้อนชา
สองช้อนชาเจ้าค่ะ
จ้า
ใช้น้ำตัวผสมตัวประสาน น้ำอุณหภูมิห้องค่ะ
มันมันถั่วด้วย
ถั่วมาเลย ถ้าเป็นถั่วเนี่ยมันจะแบบอีกรสชาติหนึ่งที่มันถั่ว
แซ่บ
นี่คือสัดส่วนของ
ใส่ถั่ว
แป้งที่จะห่อ ห่อขนมไข่หงส์ค่ะ
มา
ว่าข้าวมันสุกหรือยัง
สุกแล้ว
เหรอ
ให้ด่วน
ไม่คนชิม
อ๋อจ้า
เลยถามเพลินแล้วค่อยจะมาชิมต่อ
อ๋อจ้า จ้า
ถามผู้ชิมว่ามันสุกบ
จ้า
่
สาธุเด้อ สาธุ สาธ
แล้วมัดมันคงแน่นดีนะ
ุ
ดูสิพรุ่งนี้มันจะเละอย่างนี้ป่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็อุ่นได้
ไม่ใช่ไม่อุ่นหมายความมันจะเหนียวไหม
หัตถาของพิภพนี่คือหัตถาของพิภพ
เหนียว
อืม
มือ
แม่มันก็เหนียวแล้วนะ
หนา
แล้วถั่วนี่มันทานด้วยเลยเนาะ
มือหนาแข็ง
มันไม่เหมือนถั่วดำใช่ไหม
ถั่วดำมันจะแบบ
อื
หมด
ม
ถั่วดำมันจะรัด
เลยทนไฟ
แต่นี่มันจะออก
ทน
อืม
เย็น ทนร้อนทน
แต่ว่า
แต่ไม่ทนขวาน
หนาว
มัน
ขวานไม่คม
ไม่ทน
มันช่วยได้นะ
ทานสู้ไม่ไหวนะคะ
ผู้ฝานไม่ไหว ทนแดดทนตะวัน ป้าตากแดดจนผมแดงแล้ว ตากแดดไปอินเดียผมแดงหน้าดำหน้าดำหน้าเป็นเอ เป็นกะตั้งแต่ไปอินเดียแต่ก่อนหน้าไม่มีอะไรนะ วันนี้ไปอินเดียหน้า
ตอนนี้กลับคืนแล้วเนี่ย เนียนเนียนแล้ว
กำลัง ใกล้ มันว่าท่านได้เบิดเยอะแยะ
อืม
มันเฮาบ่ได้เฮาก็บ่ได้ทำอะไรแค่แค่เวลาร้อนก็แป้งจอนสันหน่อยๆเนาะ ปะปานี้นี่ปั๊บปั๊บปั๊บใส่น้ำ
กัน
แค่นั้นเองจ้ะ
กันแดด ใช้เป็นกันแดด
ใช้เป็นยา ยารักษา ผดผื่นคัน
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆให้สูตร
ครับ
ใครจะ มาออกโรงทานอยากทำขนมไข่หงส์ ก็
ไม่เห็นนะ
มา ช่วยคุณแม่ทำได้นะ เบอร์โทรของคุณแม่
ก็ต้องให้หายพ้น แต่ซ้ำนี้ค่ะแต่ซ้ำนี้ไปหัวกันไดกับพ่อแข็งอยู่ สวัสดีเบอร์โทร
ถ้าอยากถ้าอยากทำก็มาเลยเบอร์โทรไม่ให้ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างรับโทรศัพท์ สวดมนต์ เช้าเย็น แล้วก็ต้องไปดู หน้าที่อีกหลายหน้าที่ไม่เคยว่างเว้น บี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 ค่ะ มันจะต้องสดใหม่ด้วยนะคะเอามาเก็บไว้จนเหี่ยวแล้วมานึ่งไม่ได้นะคะ ใช่ไหมคะคุณแม่
บ่แซ่บ
ไม่อร่อยนะคะ พลัง
อ๋อแต่เห็นนี่ลงมาต้องสวย
พลังชีวิตมันหายไป
เอาก็ไปเลี้ยงเหรอ
เรียงหมดแล้วค่ะ
อะไรก็ต้องสดใหม่
นางอาย
ค่ะ
ไอเดินเข้าไปหลัง ตู้เย็นอ่ะจะมี มีแก้วอยู่นั่นเปิดเอาน้ำร้อนในในกากระติกน้ำร้อน ตักจ้วงมาให้แม่หน่อยไป
หลังตู้เย็นมีแก้ว
มีค่ะ
คว่ำอยู่ตรงนู้นก็มีลูกแก้ว
มัน
แม่จะเอาน้ำร้อน
นี่นี่นี่ก็ได้ลูกเอา
มาล้าง
เพิ่งล้างมา
ใช้ทำบันไดจ้า
จ๋า
นั่นแหละอยู่
ไม่ได้ใช้เลย
นั่นแหละตักมา
เอามาผสมนะคะ
เปิดนะเปิดเอาเพราะว่า
เปิดเปิด เปิดเอาในในตู้ไปในอะไรนะ
ถ้า ในกระติกน้ำร้อนถ้าไม่เปิดทำไมไม่กดไม่ออก
ได้เลย
เพราะมันต้องเสียบปลั๊ก auto auto เกียร์ auto
ทำกินได้ทำขายรวย
อืมสาธุ
ทำ ทำทำบุญ ก็ยิ่ง ได้บุญเยอะแยะมหาศาล
ไม่เคยใส่
เป็นมหาหงส์ <laughs> มหาหงส์นะคะ
มหาหง
แม่ไม่ได้เสียบไปแล้วนะ
ฮะ
ไม่ได้เสียบ
จ้าไม่เสียบเทเลยลูกเทให้หมดเลย
หนึ่งแก้ว น้ำร้อน ทำไมใช้น้ำร้อนคะตอนนี้เพราะ
กล้วยมันหวาน
เพราะว่ามัน
ไม่หรือว่า
เพราะเพราะ
เย็นมันแหละ
ไม่หวาน
มันที่เรามานวดเขาเย็น
มันเย็นแล้ว
ไม่หวานไปไหม
ก็เลยใช้ความร้อนจากน้ำอุ่น
มันหวานกล้วยแม่มันไม่ได้หวานน้ำตาล
จ้า
เนี่ย ให้อีกสูตรแล้วคร
กล้วย จ้ะ
ั
จ้า
บ นี่คือการแก้ไข ทำอาหารต้องมีปัญญา
มันเป็นเคล็ดลับ
มันเป็นเคล็ดลับ อ้าวไม่ได้บอกมาจะแก้ไขได้ยังไง
มันเป็นเคล็ดไม่ลับ เคล็ดไม่ลับมันเคล็ดมันเป็น
ถ้ามันไม่ร้อนก็ต้องใช้น้ำร้อน ถ้ามันร้อนๆอยู่ก็ใช้น้ำเย็น น้ำธรรมดา
เอามาอีกเกลือกะเอาพอประมาณสองช้อนชา
ครึ่ง ครึ่งบาท
กล้วยมันหวาน
กล้วยฝาดนะ
ใช่หรือเปล่าวะ
น้ำตาลน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงอยู่มุมนั้นเจ้าค่ะ
อืมไม่พอเอาใหม่ หนูน้ำตาลทรายแดงมาถุงหนึ่ง ไม่หลามากเทพมาก เต็มมาหกขีด
หกขีดพอประมาณ
จ้ะ เริ่มเออ
เยี่ยมหกขีด
ลงอีกน้อยได้ไหม
ห่วย
เออ
<laughs> นึกว่าอีหยังดูดแตวนี่นึกว่าอีหยังดูดแตวนี่
หอมได้หอมเลยอ๋อ
<laughs> หอมจังเลย
หอมเนาะน้ำตาล
ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ
ห่อต่อจนหมดหัวเนาะ
หืม
หัวมันยัง
มาตาปิตันโล
แล้วที่เหลือจะข้าวเหนียวจะทำอะไร
มาตาปิตา
ก็มันห่ออีกเนี่ยมันต้องมุ่นมันไม่พอหรอก ไปกองไปเยอะแยะเลย
ชื่นใจนะจ๊ะ
อืม
โอเคนะคะ
ใส่ไอ้นี่มันเลยกลายเป็นไม่
สาธุ
ขอบคุณค่ะแล้วแม่จะเอาตัว
นี่ไงมันเลยร่วนไง
มันร่วน
ที่มันเละมา
มันไม่
เออ
ผสม
มันไม่รัดเหมือนถั่ว
ใช่แล้ว
มันไม่เหมือน
เม็ดถั่วดำ
เอามานวดเข้ากัน
ถั่วดำเนาะ
อืม
เราไม่ต้องใส่เลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้จะต้องเนียนไปก่อนใช่ไหมคุณแม่ถึงจะเอามา
ใช่แล้ว ถูกต้อง
แต่มันมันนะแม่เราเคี้ยวจะ
แต่ไม่ให้แฉะ
เออ
เหมือนกัน
ไม่ใช่มาผสมตอนที่เขายังเป็นแป้งอยู่นะคะ
จ้ะ
รสชาติ
มันมันรูใหญ่เลย
จ้ะ
เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
มัน
เพราะว่ามันเต็มขวดมันก็เลยพุ่งออกมาเยอะ
จ้ะ จึ๊กจึ๊กจึ๊กก็ดี
ค่ะ
ดีแล้ว
แต่แม่ก็ปั้นโลประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยลูกหรือว่า
โอ้ร้อยลูกเปียบเดียว
จะได้เย็นก็ได้นะเย็น
พันพันลูกหนึ่งพันลูก
เกินนะเกินลูก หนึ่งพันนะวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวสอนแบบนั้น
แต่เราจะเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ทำข้างหลังนะครับ ตอนเช้าเราจะ รีบกลับบ้าน ซินเดอเรลล่าจะกลับบ้านตอนเช้า เพราะว่าเจ้าภาพท่านจะมาตอนเช้าเราต้องหนีไปก่อน
นี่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 หน้า นี่หน้า
นี่เจ้าภาพเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์ผู้มีอุปการะคุณจะมาตอนเช้ามาถวายพระ
อืม มาก็ดีไม่มาก็ดี
เราจะมาตอนเย็นเพราะว่าตอนเช้าเราไปขายของไปเป็นแม่ค้าอีกที่หนึ่ง
<laughs> ก็ดีแท้
แม่ค้าขายของ
แม่ค้าขายอะไรเขาถาม โอ้ยก็ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ
บอกไม่ถูกแล้วแล้วไอ้นั่นติดต่อได้ยังคะ เจ้าที่ทำปลาตัวเล็กนะ
ปลาตัวเล็กไม่ติดต่อเลยแม่
โอ้ยเขาเอาไปขายแต่เขาส่งไปซื้อเขานั่นน่ะวันนั้นหกร้อย
เพราะว่าเขาขายที่อื่นได้ราคาเยอะกว่าที่เขาบอกเรา
เออ ให้เขาขายเถอะเนี่ยเขาอยู่โยซ่าเนี่ยวันนั้นสั่งให้เขามาหลวงพ่อเสียนของเขาอร่อยกรอบ
เขาตั้งใจทำมาให้แม่
กรอบนาน
เขาไม่ขายจรค่ะเขาอยากทำให้
กรอบนาน เขามาเยอะแยะเลยมากับลูกชาย
ออเดอร์ ออเดอร์ไม่ไม่ทันค่ะ
คงมาทำบุญ
ค่ะเขาอยากทำบุญ
ไม่ได้ทำบุญซื้อเขา
ก็ให้เขาให้เมจีมาทำบุญไง
ซื้อแล้วก็ส่งไปให้พระ
ค่ะ
ก็เลยสวย
อืม
เขาทำใหม่ๆให้แม่เอาไปส่งไปให้พระ
อืมส่งไปแล้ว
โควิด
ส่งไปแล้ว
โอเค
ส่งไปแล้วคนรวยนะเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่มีเงินดาวเงินเดือนแต่ส่งให้พระทั่วราชอาณาจักร
อืมทำได้
ปีกายนี่โอ้ยเดี๋ยวก็สามพันค่ารถเดี๋ยวก็สองพันห้า เดี๋ยวก็สามพันเดี๋ยวก็
มาได้ยังไง
เออมันมาได้ไงยิ่งให้ยิ่งมีบอกว่า
ค่ะ
ยิ่งหวงไว้ก็ยิ่งไม่มา
หวงเอาไว้ก็หมด
ยิ่งเอาออกเออยิ่งเอาออกก็ยิ่งมา
หวงเอาไว้ก็ไม่รู้หายไปไหน
มันเป็นบุญ
พอได้ทำไปก็รู้ว่าได้ทำได้เห็นได้คิดถึง
บุญ เป็นบุญเป็นกุศลแท้ๆ
ทีนี้เราจะเอาตัวที่มันเละ เอามาผสมกับ
เดี๋ยวใส่อีกหน่อยก่อน
วิธีแก้ที่เราใส่น้ำมัน มัน นิ่มเกินไป ก็คือเอาตัวเก่าที่มันแฉะมาผสมกับตัวที่เราคั้นใหม่
ฮอตคือ
ทุกครั้งสัดส่วนก็คือหนึ่งกิโล แป้งข้าวเหนียว
ลองมัดดู
แป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโลแป้งมัน
เพราะวันนั้นเขาต้องมัดก่อน
แป้งมันแม่
ฮอตแล้วมันจะเหนียว
แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าไม่มีแป้งมัน
แป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโล
จ้ะแป้งมันบอกมี
น้ำตาลหกขีด
ที่ว่าแม่ทำไอ้นั่นไหมทำไอ้
จ้ะ
เกลือ
ที่ไว้
เลือก
สองช้อนชา
จ้ะ
ต้มมัด
มัน
ลูกโยน
เทศ
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล หรือเราจะใช้ฟักทองก็ได้หนึ่งกิโลเหมือนกันค่ะ
เผือกก็ได้
เป็นหางหางนั่นใช่ไหม
เผือกก็ได้นะเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะต้มข้าวต้มที่ว่าทำออกมาขาย
แล้วแต่มะพร้าวก็ได้
คั้นกับ
เขาใช้ใบอันนี้ตัว
คั้นกับน้ำมะพร้าว
ใบตาล
ใบตาลใบ
น้ำมะพร้าวนะแม่เนาะ
เนื้อมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวอ่อนเนี่ย
เอาเนื้อมะพร้าวใส่เลยเหรอ
จ้าได้
โอ
ใส่ได้ถ้าไม่มีกล้วยก็ได้
้ไม่รู้
แล้วเขาก็ห่อแบบนี้นะ
กล้วยงอมอะ
โอ
เอาขนมแบบนี้แหละเขาทำ
มาทอด้เนี่ยหวานดีซะอีก
ค่ะ
มีที่มัด
อืม พรุ่งนี้เอาเอาเนื้อมะพร้าวมาดีไหมแม่
หวาน
ก็เป็นเหลืออาหารไว้
หืม
พรุ่งนี้หนูอยู่ใกล้ร้านมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวขาวเหรอ ได้
เอามะพร้าวมะพร้าวอ่อนน่ะ
ฮะ เออมะพร้าวอ่อนแต่มะพร้าวขาวข้างในขาวขาว
มันต้องขูดสิถ้างั้น
อ๋อก็ขูดมะพร้าวร้านมะพร้าว
ใช่ไหม
ร้านกะทิเด้
อ๋อ ไม่ได้ อันนี้ต้องขายทีละลูก
อ๋อ
อันนี้มะพร้าวสดมะพร้าวอ่อน
อืม
อันนั้นต้องร้าน ร้านคั้น
น้ำกะทิ
กะทิ
เหลือ
ต้อง ขูดเปลือกออกให้หมด ไม่ให้มีเนื้อดำ
อืม
ถึงจะเอามาคั้นได้
อืม
เป็นกะทิ
แรง
ไม่แรงแรง
เป็นเป็นมะพร้าวถึงทึดบอกเขาเรียกอะไรเออ
เออ สาวทึมทึก
ถึงทึกถึงทึด
นึ่งแรงขึ้นมาไม่กี่เรื่อง
สาวทึมทึก
สาวทึนทึก ไม่มีคนอยากได้แต่ทำของหวานนี่มีคนอยากได้
อืม อร่อย
แฮมแฮม
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
อร่อย
แค่นี้เหรอ
เออ
คนแก่ไม่มีใครต้องการ
แล้วนั่นไฟมันก็แรงไปนะ
แต่ทำขนมหวานเนี่ยต้องการ
จ้ะ
เนี่ย
เหมือนงูเหมือนงัวลูกอ่อนเออเหมือนงัวนั่นแหละเหมือนงัวท้องกับคนท้องอ่ะ
เออ เออ เออ
คนท้องไม่มีใครมาขอแต่งัวท้องมีคนมาซื้อ
อืม
เอ๊ะมันก็แปลก
ประโยชน์ต่างกัน
เพราะมันได้ลูกเหรอ
อืม
คนท้องเขาไม่เอา แต่วัว
งัวท้องมีแต่คนสนใจ
ท้องแปลว่าอยากได้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
แต่คน
คนท้องก็ได้แถมได้ดิ
แต่คนโสดที่ท้องมาเนี่ย
ก็บอก
ไม่มีใครอยากได้
อืม
ไม่อยากเลี้ยงลูกให้
อืม
แต่วัวเนี่ย เอามาเลี้ยงได้ ขายได้เงิน ใช้งานได้ นี่ทีนี้จะทำการพลิก
อืม
ฟื้น
อืม
คืนความเหนียวแน่น นี่วิธีแก้ นะเจ้าค่ะ
มันจะได้แขนโอโลก
แค่นโอโล่แล้วทีนี้นะ
จ้ะ
เหนียวไม่ติดมือ เนี่ย อาการที่ว่าไม่ติดมือนะคะ จบด้วยประการฉะนี้ค่ะ
จ้า
โอเคนะคะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
สาธุขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุจ้า
ปั้นทีละลูกปั้นยังไงแม่ ทีละก้อนนี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บก้อน ปึ๊บปั๊บโอเคนะครับขอบคุณค่ะ
ไม่ง่วงยังไปนอนเด้อ